โคตรดีใจ 20 ชุด 40 ใบ พี่ช่วยซื้อ
ดูในแชทหรือยัง
ยังถ่ายรูปให้ลูกค้าอยู่
มีดูพี่คนนี้ดิ
พี่ก็ทักมาในเพจเหรอ
ใช่
20 ชุด ไอ้ที่เขาวงครับมันคือด้านบนนะชุด2ใบ20 ชุด
เนี่ย
20 ชุดเท่ากับ40 ใบ ได้ครับพี่ อันแกะเลยแล้วกันนะแกะเลยนะ1 2 3แล้วพี่โอนตังค์แล้วใช่ไหม
โอนแล้ว
8โอ้ 5 6 7 8 9 20 คนเดียว ไปซื้อหาเลข ชอบเลขอะไรนะครับ ทักมาดูได้ ร้านผมมีให้ลุ้นทุกงวดปกติอะเล่นพระขายพระเครื่องอยู่แล้ว มีลุ้น